ปี องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ปาวารเจดีย์ ก็ทรงพระประชวรหนัก ป่วยมากขึ้นทุกวันเวลานั้นหมอคอยชีวกุมารภัจจ์ไม่อยู่ ลาสมเด็จพระบรมครูไปไปที่ไปธุระที่อื่น พระเจ้าก็ป่วยหนักขึ้นมาทุกวันแต่ถือว่าป่วยหนักขึ้นมาท่านก็เทศใครฟังต้องฟังเทศท่านก็เทศ ว่าแต่ว่าตอนหลังนี้ไม่ยอมเทศพระสูตรหรือชาดกเทศเฉพาะ ศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวเพื่อเพิ่มมรรคผล แล้วต่อมาในเมื่อท่านโกมารภัจจ์กลับมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพล มองเห็นพระพุทธเจ้าทรงซวบซีดมาก อาการป่วยหนักมากก็เข้าไปถามทูลถามว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระประชวรเพราะเรื่องอะไร แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ตอบ เพราะถ้าขืนตอบท่านโกมารภัจจ์ก็รักษาหายนิพพานไม่ได้ เวลานั้นท่านปลงอายุสังขารแล้ว ว่านับตอนนี้ไปอีกสามเดือนข้างหน้าคือกลางเดือนหกเราจะนิพพาน ที่ระหว่างนางรังทั้งคู่เมืองกุสินารามหานครในอธิษฐานแล้วตัดสินใจแล้ว ก็ไม่ยอมบอกท่านโกมารภัจจ์ ท่านโกมารภัจจ์ก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าเราพ่อพระพุทธเจ้าว่าที่พระเจ้าไม่ต้องป่วยมากอย่างนี้เพราะเราไม่อยู่ จึงคิดว่าเราจะทำยาถวายพระพุทธท่านพระพุทธเจ้าสักหนึ่งเม็ด ถ้าองค์สมเด็จพระบรมครูฉันยาเม็ดนี้เราจะทราบได้ทันที ว่าพระพุทธเจ้าเป็นโรคอะไร แล้วเราจะถวายยาอีกเม็ดเดียวฉันเม็ดเดียวจะหายทันที เมื่อทำยาทดลองตรวจไข้แบบนี้ขึ้นมาไปถวายพระเจ้าพระเจ้าไม่ทรงรับ เวลาประเคนเข้าไปทั้งคว่ำมือเสียท่านไม่ยอมหงายมือ ประเคนสามครั้งเมื่อไม่ทรงรับต้องทำได้แค่สามครั้ง ท่านกุมารภัจจ์เองท่านก็เป็นพระโสดาบัน ท่านทราบจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทรงฉันก็รู้เสียใจว่ายังไงพระเจ้าตอนนี้พานกันแน่ ถ้ายาเม็ดนี้ถ้าเราจะให้ใครกินก็ไม่สมควร จึงไปทิ้งในบ่อน้ำ เพราะพระที่อัศจรรย์ว่าน้ำมันอยู่ก้นบ่อมันฟูขึ้นมาถึงปากบ่อ หลังจากนั้นเวลาจะก่อนที่จะถึงวันกลางเดือนหก คือเมื่อวานนี้นะวันจะวันสิบสี่ค่ำ พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงให้พระอานนท์ประกาศว่าอานนท์อนันทะดูก่อนอานนท์ จงพระเดียงพระสงฆ์ นั่นก็หมายความคำว่าพระเดียงคือประกาศ ว่าวันนี้เราจะเมื่อไปเมืองกุสินารามหานคร วันพรุ่งนี้จะนิพพานที่นั่น